ปี๊บปี๊บปี๊บ
ของเล่นสร้างลูก
Fireman ลงลงมายัง Fireman get down the pole เย้ ดับเพลิงเลยดับเพลิงตรงนี้แป๊บนึงนะ จะชนไอกิเลยเหรอ
ยังไม่ได้สวัสดีเลย
เด็กวัยสองขวบนะคะ เขาจะชอบเล่นบทบาทสมมุติค่ะ สำหรับอากิเนี่ยเขาจะชอบเล่นรถดับเพลิงมากๆเลยนะคะ วันนี้จะมาชวนทำ Fire Station กันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ มาเริ่มวัดไซส์กล่องกันค่ะ วันนี้เราจะทำให้ Fire Station มี สาม ช่องนะคะ เลือกกล่องที่พอดีกับไซส์รถที่เราจะใส่ค่ะ ลองวัดดูนะคะว่ารถของเราสูงเท่าไหร่ มาร์กจุดสูงสุดเอาไว้นะคะ หาอะไรกลมๆมาทำเป็นช่องประตูทางเข้าของ Fire Station ค่ะ มาร์กจุดโค้งเอาไว้นะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่สิ้นสุดโค้งค่ะ เริ่มทำจากตรงกลางก่อนนะคะ วันนี้เราจะทำสามช่องค่ะ ลากเส้นลงมาถึงตรงข้างล่างนะคะ เป็นประตูทางเข้าค่ะ จากนั้นก็เริ่มตัดกันได้เลย โครงของ Fire Station ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหาภาพตกแต่ง Fire Station ของเรากันค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ ลอง search หา Vector ค่ะ วันนี้เราจะหาเป็นโลโก้ของ Fire Station นะคะ พอได้อันที่ชอบแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงด้านขวามือเลยค่ะ ปริ้นใส่กระดาษออกมานะคะ แล้วก็ตัดค่ะ จากนั้นทากาวไปบนกระดาษแข็งอีกทีนึงนะคะ ตัดตามรูปทรงของมันเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เวกเตอร์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาทำเสา Fireman ต่อกันค่ะ เราต้องการหลอดสองหลอดนะคะ หลอดหนึ่งเป็นหลอดที่ใหญ่หน่อยค่ะ อีกหลอดหนึ่งเป็นหลอดที่สอดเข้าไปได้นะคะ สีอะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่ชอบเลย วันนี้เราได้หลอดที่มีช้อนข้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดช้อนออกก่อนค่ะ จากนั้นวัดความสูงนะคะ บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ Fireman สไลด์ลงมาค่ะ แล้วก็วัดบริเวณที่ Fireman จะขึ้นไปสูงที่สุดนะคะ ขีดชัดๆอีกทีนึงค่ะ บริเวณที่เราทำนะคะ ให้หลีกเลี่ยงข้องอของหลอดด้วยนะคะ ใช้เข็มกับด้ายเย็บทะลุที่จุดมาร์กแรก แล้วก็ลงไปที่จุดมาร์กที่สองนะคะ ทะลุออกไปเลยค่ะ มัดปมได้เลยนะคะ เย็บทะลุเข้าไปในข้างหนึ่งของหลอดใหญ่นะคะ ตรงบริเวณปลาย เย็บข้างเดียวพอนะคะ นำไปประกอบกับหลอดเล็กนะคะ สอดหลอดเล็กเข้าไปค่ะ สอดเข็มเข้าไปให้ด้ายของด้านในนะคะ อยู่บนเข็มค่ะ เย็บทะลุปลายของหลอดสีส้มจากด้านในนะคะ จากนั้นมัดปมค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ หลอดจะขยับได้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา Fireman มาติดตรงนี้ทีหลังนะคะ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นฐานที่ Fireman ยืนนะคะ มาร์กจุดที่เข้ามาเท่าๆกันทั้งสี่ด้านค่ะ แล้วก็ตัดในรูปแบบนี้นะคะ ตัดมุมออกสี่มุมค่ะ เพื่อที่เราจะพับขึ้นมาทำเป็นฐานแบบนี้นะคะ แล้วเจาะรูตรงกลางได้เลยค่ะ เอาหลอดเสียบเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นฐานของเสา Fireman ค่ะ ติด Fireman ไว้ตรงปลายนะคะ พอเราประกอบฐานเสร็จแล้วค่ะ ก็สอดหลอดเข้าไปค่ะ แล้วยิงกาวเอาไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำจุดปักเสา Fireman กันค่ะ ใช้แก้วมามาร์กจุดเอาไว้นะคะ แล้วก็เจาะทะลุตรงกลางเลยค่ะ ใช้ปืนกาวยิงปิดเอาไว้ก่อนนะคะ รังเราจะได้ติดกันค่ะ ตรงบริเวณวงกลมเนี่ยนะคะ ให้เราตัดเป็นแฉกๆค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เสาโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ปิดกล่องได้เลยค่ะ ยิงกาวปิดตรงด้านล่างนะคะ เวลารถเข้ามาจะได้ไม่สะดุดค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำธงของ Fireman กันค่ะ ทาสีสักนิดนึงนะคะ ให้ธงของเราเป็นสีแดงค่ะ ทำฐานให้เป็นสีแดงด้วย แล้วเดี๋ยวทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพ่นสีกันนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดพ่นสีเนี่ยสามารถใช้การเพ้นได้ค่ะ แต่วันนี้เราใช้การพ่นเพื่อความรวดเร็วนะคะ พ่นไปให้ทั่วโครงของเราเลยค่ะ จากนั้นมาประกอบร่าง Fire Station กันค่ะ ขั้นตอนนี้อย่าลืมให้น้องๆมาช่วยกันตกแต่ง Fire Station กันนะคะ
อ่ะตรงไหนนะ โอเค
เดี๋ยวเราจะสอด Fireman เข้าไปตรงนี้ค่ะ ติดกาวด้านล่างเอาไว้นะคะ แล้วก็เอาธงมาปักตรงนี้ได้เลยค่ะ พอติดป้ายเข้าไปก็เสร็จแล้วนะคะ Fire Station ของเราค่ะ
ชอบปะ ชอบปะ ต้องใส่เสื้อ Fireman ไปไปเปลี่ยนเลย
สำหรับใครที่ชอบคลิป DIY ทำของเล่นให้ลูกง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับวิดีโอของเรา กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เวลาเรามีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ